สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ก็มาพบกันครับกับสูตร ฮานอยครับสูตรคำนวณมือวันนี้อาจารย์จะคำนวณมือเลขวิ่งล่างฮานอยครับประจำวันที่ สิบ ธันวาคมวันศุกร์ครับ โอเคนะครับเราก็กลับมาเช่นเดิมสูตรเริ่มเข้ามาครับเมื่อวานนี้ สาม สี่ หก ห้า หนึ่งเข้าสองตัวล่างนะ ถ้าอยู่ในไลน์กรุ๊ปก็จะได้เห็นว่าสูตรเราเข้ามายังไง แต่ถ้าใน YouTube ก็อาจจะมีเป็นบางวันที่อาจารย์จะลงคลิปบ้างนะครับ เข้ามาในไลน์กรุ๊ปก็ฟรีครับ ไลน์ ไอ ดี KTV เก้าเก้าเก้า ครับโอเคเราจะมาดูสูตรวิ่งล่างสถิติสี่งวดกันในวันนี้มาฝากกันครับ โอเคครับสูตร วิ่งล่างฮานอยธรรมดาเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ครับที่เป็นสีแดงขีดไว้นะครับ หลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หน่วยล่างสองครั้งบวกกัน ผลรวมใส่ในช่องสี่เหลี่ยมแล้วไปบวกหนึ่งกับสามคงที่ครับอาจารย์จะถอยหลังไปสี่งวดลองคำนวณดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง หลักร้อยครับงวดแรกเลขสี่หลักหน่วยเลขสองหน่วยล่างเลขสามบวกกันสองครั้ง สี่บวกสองเป็นหกครับบวกสามเป็นเก้าบวกสามอีกครั้งครับเป็นสิบสอง เดินหน้าเป็นหนึ่งครับเป็นสิบสามเอาเลขสามครับ สามไปสามได้หก สามกับหกครับวิ่งล่างงวดต่อมาออกอะไรครับบรรทัดต่อมาสาม เจ็ดเลขสามครับ เข้าตำแหน่งสิบล่าง นี่แหละครับสูตร งวดแรกผ่านครับงวดที่สอง หลักร้อยเลขหกหลักหน่วยเลขหนึ่งหน่วยล่างเลขเจ็ด หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเดินหน้าบวกอีกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกอีกเจ็ดอีกครั้งครับ เป็นยี่สิบเอ็ด เดินหน้าเป็นหนึ่งครับ เป็นยี่สิบสองเอาเลขสองครับสองไปอีกสามได้เลขห้า สองกับห้าออกสอง สองครับเลขเบิ้ล สองก็เข้ามาถูกต้องครับนี่สูตรเราเข้ามาสองงวด ต่อไปครับบวกไปเลยนะครับ สามบวกเจ็ดบวกสามเป็นสิบเดินหน้าสองเป็นสิบสองบวกอีกสองเป็นสิบสี่ ไปหนึ่งเป็นสิบห้าครับได้เลขห้า ห้าบวกสามเป็นแปด ออกห้า สองครับห้าเข้าตำแหน่งสิบล่างโอเคนะครับ ตัวแรกนี้สวยงามนะครับดูงวดนี้ หนึ่งบวกห้าเป็นหกเดินหน้าสองเป็นแปดบวกอีกสองครับเป็นสิบ เดินหน้าหนึ่งเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่ หนึ่งกับสี่ออกห้า หนึ่งครับเลขหนึ่งครับเข้าตำแหน่ง หน่วยล่าง สี่งวดครับตัวแรกเข้ามาหมดเลย นะตัวแรกน่าจะสวยงามนะ สามเข้าสาม เจ็ดครับสองเข้าสอง สอง ห้าเข้าห้า สองแล้วก็หนึ่งเข้าห้า หนึ่ง งวดที่จะถึงครับสิบธันวาคมวันนี้ หลักร้อยเลขสามครับ หลักหน่วยเลขหก หน่วยล่างเลขหนึ่งบวกกันสองครั้งครับผลรวมคือ สิบเอ็ด เดินหน้าเป็นหนึ่งเป็นสิบสองได้เลขสองครับสองบวกสามได้ห้า สอง ห้า ห้า สองเอ๊ะรู้สึกจบพิเศษนะครับเมื่อวานนี้วันที่เก้า สอง ห้า ห้า สอง ก็ฝากไว้ครับสำหรับวิ่งล่างนะ สอง ห้า ห้า สอง เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งอาจารย์จะไปทำวิ่งบน วันนี้ลงสองคลิปครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ